สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้เชฟกับแม่บ้าน <coughs> อยากกินแกงสะแล เออมันออกปีละครั้งนะ มันออกช่วงหน้าหนาวเนี่ยแกงสะแลเนี่ย มีหลายภาคเหมือนกัน เขาก็แกงลักษณะคล้ายๆกัน ก็กินเป็นยาครับ แก้ <coughs> ขอโทษนะครับ แก้โรคกระเพาะอาหาร แก้โรคลำไส้ แก้โรคกรดไหลย้อน สรรพคุณมันอะส่วนผสมมัน แต่เชฟจะทำสูตรของเชฟนะ คือสูตรแบบ ง่ายๆ สไตล์เชฟหนุ่มทำง่ายกินได้อร่อยด้วย เชฟจะใส่เล้ง เอาเล้งใส่เป็นน้ำซุป แล้วก็เป็นปลาแห้ง ปลาแห้งนี่มันเป็นปลานิลนะครับ ส่วนผสมก็มีพริก หอมแดง กระเทียม มะเขือเทศ ตะไคร้ ข่า ต้นหอมผักชี ชูรส เกลือ รสดี ซุปก้อน น้ำมะขามเปียก สะแล อันนี้เชฟจะไปหาต้นมาปลูกสักหน่อยนะ สะแลเนี่ย แล้วก็อันนู้นมะเขือเทศกับมะนาวที่สวนเชฟ กะปิ น้ำปลาร้าอเนกประสงค์ เดี๋ยวเชฟจะเอาอันนั้น เอาเล้งนั้นต้มเป็นน้ำซุปนะ แล้วก็จะเอาไอ้น้ำพริกเนี่ยตำก่อน เดี๋ยวเชฟขออนุญาตซอยตะไคร้ซอยข่า ซอยหอมแดงก่อน มันจะได้ตำง่ายๆ เชฟก็ซอยเครื่องมาละ ซอยข่ากับตะไคร้ มันมี มันเป็นซุปหมูเนาะ เชฟก็จะใส่ข่ากับข่ากับตะไคร้ด้วย เพื่อเอาลงไปดับกลิ่นคาวของหมูด้วย จริงๆนะ อาหารเหนือเนี่ย พวกแกงอะไรพวกเนี้ยมันไม่ต้องใส่ก็ได้ ไอไอไอข่ากับตะไคร้นี่นะ แต่ตะไคร้ก็ต้องใส่หน่อยก็ได้ เพราะมันไปดับกลิ่นคาวปลา อาหารเหนือเนี่ยมันจะมีอันพริก หอมแดง กระเทียม กะปิ เกลือ แล้วก็มันจะเป็นง่ายๆแค่นี้มันจะบ่มีอย่างนักนะ ฮาเหรอใส่ฮาเหรอใส่น้ำปลาร้าเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยหน่อยก็มีน้ำปลาร้าอเนกประสงค์ เชฟซอยเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ตำง่ายๆมะเขือเทศเชฟก็ซอยละอ่ะตั้งน้ำกัน ระวังนิดนะครับอยู่กับฟืนกับไฟ แต่เชฟเนี่ยชำนาญละ คนที่ไม่ชำนาญก็ระวังหน่อย หมุนขวดครับน้ำมันจะได้ออกเร็วๆหน่อย จะได้ทันใจวัยรุ่นหน่อย หมุนขวด มันจะพุ่งออกมาคนเดียวละ อ่า ตั้งน้ำเสร็จแล้วปั๊บ ใส่ปลาแห้งครับเดี๋ยวเชฟจะรอให้น้ำมันเดือดหน่อยนะเดี๋ยวเชฟจะเอาใส่ ตอน อันนี้มาก็เอาเชฟจะเอาเล้ง เอาเล้งเนี่ยไปสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเนาะจะได้ทานง่ายๆหน่อย แล้วเดี๋ยวไปเตรียมครกมา เตรียมโขลกเครื่องกันเลย แกงสะแล ไปไหน มีกินครั้งเดียวแต่ มันออกครั้งเดียวไม่ใช่มีกินครั้งเดียวออกครั้งเดียวครับสะแลเนี่ย น้ำเดือดแล้วครับ เชฟจะเอาปลาใส่ไปก่อน เป็นปลานิลนะครับปลานิลแห้ง ตามด้วยกระดูกเล้งครับ เดี๋ยวเชฟขออนุญาตจับดีๆก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ระหว่างที่เรารอ ปลาแห้ง มัน เปื่อยเพื่อเราจะเอามาแกะเอาก้างมันออก ตอนนี้เราก็มาเตรียมน้ำพริกกันเลยครับ แต่ระหว่างทำเนี่ยมันจะไม่ค่อยฉ่ำนะเชฟขออนุญาตจิบน้ำองุ่นทั้งหน่อย อืมก็ยังชั่วหน่อย เนี่ยมันทำกับข้าวจะอร่อย ได้อร่อยอร่อยมันจะได้ชุ่มจะได้ฉ่ำเชฟใส่เกลือกับพริกก่อนนะ ขออนุญาตโขกเสียงดังหน่อยนะครับ เข้ากันดีละ ตะไคร้ ข่า ชูรส ตามไปเลยครับไม่ต้องไปลวดไปต้องไปลายมันทำกับข้าวทำง่ายๆ อืม สูตรโบราณก็ปล่อยให้สูตรโบราณไว้อย่างนั้นนะ อืม เชฟชอบ fast track อาหารจานด่วนฝรั่งเชฟจะทำอาหารจานด่วนให้ดูนะ อืม fast track กินแล้วไปเลย มาปุ๊บกินปั๊บไปเลยไปทำงานไปทำการเลยเออไม่ต้องมา เสียเวลา กับการกินการอะไรให้มันมากมาย กินแล้วก็ไปได้เลย โอเคขออนุญาตตำก่อนนะครับ อืม พอได้แล้วครับ กะปิครับ น้ำกระเจี๊ยบครับ จิบก่อนครับ สุดยอดนะครับ ทำไงก็อร่อยกับข้าว หอมแดงครับ ทำง่ายๆนะครับสไตล์เชฟหนุ่งเนี่ยทำกับข้าวเนี่ยมันจะได้ <coughs> มีความสุขสนุก กับการทำกับข้าวถ้าไปทำอะไรไม่รู้อันนี้ไม่ใช่นู้นไม่ใช่ขี้เกียจเลยครับ แล้วอย่าหวังเลยนะครับถ้าขี้เกียจปุ๊บนั่นอย่าหวังว่าจะมาจับ ทัพพีจับ เขียงจับมีดนะครับ ทำกับข้าวเนี่ย ขออนุญาตตำต่อครับ <coughs> ได้แล้วตำน้ำพริกเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว เชฟจะสอนเชฟจะบอกดีกว่าเชฟไม่สอนดีกว่าเทคนิคการตำน้ำพริกนะ อย่าไปเกร็งที่ อย่าไปเกร็งที่ข้อศอกนี่แล้วก็ตำลงไปอย่างนี้นะไม่ใช่นะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะไม่งั้นปวดแขนตรงนี้เลยนะ มันจะปวดแขนตรงนี้ทำแบบเชฟนี่ เอามือเนี่ยจับจับ ไอ้ สากนี่ไว้ แล้วก็ ยกขึ้นยกลงเอาตรงนี้เอาข้อศอกข้อตรงนี้เป็น ตัวขึ้นยกขึ้นยกลง เอาข้อนี้ยกอย่าอย่าเอามาที่พับแขนนี่นะ แล้วต้องตำ น้ำพริกต้องตำให้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะทั้งสองข้างข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้ทำเหมือนกันใช้ข้ออย่างนี้ยกขึ้นยกลงยกขึ้นลงตำลงไป ไม่ต้องไปสนใจมันว่ามันจะลงไปตรงไหน อืมถ้าเราตำได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยรับรอง ตำน้ำพริกนี่หมูมาก โอเคครับเรียบร้อยกิ๊บ ตอนนี้ปลาเราก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวดูเล้งหน่อยสิเปื่อยหรือยังเล้ง โหเล้งนี่หน้าตาน่ากินมาก เราตักเอาปลาขึ้นไปก่อน ไปเอาปล่อยให้มันเย็นแล้วเราใส่กล้ามออกก่อน ปล่อยให้ กระดูกหมูเล้ง ให้น้ำหวานๆมันออกมาหมดก่อน มันเริ่มเย็นพอ <coughs> อุ่นๆแล้วเชฟขออนุญาตแกะปลาก่อนเนาะเพราะว่าปลานิลได้แกะง่าย เรียบร้อยแล้วปลานิลเนี่ยมันแกะง่าย เพราะว่าเชฟรู้ลายมันไงกินบ่อย แกะง่ายไปใส่หม้อแกง น้ำเดือดได้ที่แล้ว กระดูกเล้งอย่างสวยเลย ใส่ปลาแห้งลงไปครับ ปลาแห้งที่เราแกะแล้ว ถามว่าแกะหมดไหมก้างมันก็ยังมีอยู่นะครับกินกันก็ต้องระวังครับปลายังไงก็ต้องเจอก้างมันแน่ๆ เดี๋ยวเตรียมเอาน้ำพริกใส่ครับ น้ำพริกครับ ซุปก้อนครับ น้ำกระเจี๊ยบหน่อยครับ อร่อยมากครับ <laughs> น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะขามเปียกครับ สุดท้ายและท้ายสุด น้ำล้างโคกครับ สแลครับ อันนี้เชฟเอาไปล้าง เอาขนมันออกนะ สี่ สามสี่รอบมันเนี่ย น้ำแกงได้ที่แล้ว เดือด นัว ปีไหนได้กินครั้งเดียว มันออกครั้งเดียว แต่แกงหลายๆหม้อได้ แต่กินหลายๆทีได้ เชฟจะใส่มะเขือเทศที่หลังนะ เพราะว่าเชฟอันชอบกินมะเขือเทศแบบไม่ต้องเละมากอ่ะ โอเค ระยะตอนนี้รอก็จิบน้ำกระเจี๊ยบไปก่อน รอสแลสุกก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามะเขือเทศใส่ที่หลัง ใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่นักลำนัก มะเขือเทศครับ เชฟชอบมะเขือเทศนี่แบบไม่ให้เละเกินนะ เละเกินแล้วมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ได้ที่ละ มะเขือเทศเละละ เดี๋ยวเชฟขอชิมเลยนะ เชฟจะชิมกับน้ำกระเจี๊ยบ น้ำเขียว โอ้โห อย่าให้บอกเลย สุดยอด ต้นหอมผักชีครับ ปิดไฟครับ เรียบร้อยครับผม แกงสะแล เสร็จเรียบร้อยครับ แกงสะแล ทานกับข้าวนึ่งร้อนๆ ปีไหน <coughs> ได้ทานครั้งเดียว ปีนึงออกครั้งเดียว เชฟเคยลองเอาเก็บใส่ตู้เย็นแล้วนะ มันก็อยู่ได้ไม่นานนะ ต้องไปทำกันเพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เชฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับ